Oh, and he's on fire. He needs to get away from that, and the marshals need to get in with some fire extinguishers. There he goes. As usual, prompt and brilliant work by the Chang International Circuit Marshals.
ระทึกนทีธาร ทองโคตร รถเกิดไฟลุกขณะลงแข่งในรุ่นซูเปอร์สต็อก 1,000 ซีซี วันนี้ 7 ธันวาคม 2567 ระหว่างการแข่งขันในรุ่นซูเปอร์สต็อก 1,000 ซีซี นทีธาร ทองโคตร นักบิดไทยจาก ยามาฮ่า ทีเอ็นพี พีทีที ลูบริแคน เจ้าของแชมป์ประจำปีซูเปอร์สต็อก 1,000 ซีซี ในรายการ แพลน บี มีเดีย บีอาร์ไอซี ซูเปอร์ไบค์ ลงบิดด้วยสิทธิ์ไวลด์การ์ด รถเกิดไฟลุกขณะทำการแข่งขัน แต่เจ้าตัวสามารถควบคุมรถเอาไว้ได้ และลงมาจากรถได้อย่างปลอดภัย ในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย รายการ FIM Asia Road Racing Championship 2024 สนามที่ 6 ปิดท้ายของปีนี้ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์